ร่องมรสุมพาดผ่านต่อเนื่อง เฝ้าระวังฝนตกหนัก ใช่อีหมาเราเนี่ย
หมาเหล่า หมาเหล่า
คาดว่าจะก่อตัวอีก10 วัน
ชื่อพายุหมาเหล่าเนี่ยนะ
เออเออ
หมาเหล่าหรือเปล่า
เรา
หมาเหลา
เออเออ
หมาเหล่าหรือเปล่า
ประมาณนั้นแหละ หอรอเอาเหล่าเมฆเหล่า
เรียบร้อยไป เดี๋ยวส่ง ปัดเองไปเลย ไป สวัสดีครับอยู่กับ205ขับกินเที่ยว Channel นะครับ วันนี้ไปไหน
ไปบ้าน
บ้าน ครับวันนี้เราจะเดินทางไปบ้านที่บัวใหญ่นะครับเดี๋ยวจะพาชมเส้นทาง กลับบ้านที่บัวใหญ่นะครับวันนี้ก็ มี อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง
กัน
อีหมาตั้นตั้น จะเอจะเด้ เข้ากล้องเป็นด้วย โอเคครับไป ครับตอนนี้เราก็อยู่บนถนนหมายเลข225นะครับเราเริ่มต้นวันนี้ที่ท่าโป่งนะครับจุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่ บัวใหญ่นะครับ อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งเราจะใช้เส้นทาง225เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดชัยภูมินะครับ จากนั้นเราก็จะเลี้ยวที่แยกบายพาสบ้านขี้เหล็กนะครับชุมชนบ้านขี้เหล็ก นะครับแล้วก็ไปตัดที่เส้น201บริเวณแยกโรบินสันนะครับ เราก็จะไปตามบายพาสนะครับ จนไปถึงสี่แยกโรงต้ม นะครับเราจะเลี้ยวขวาขึ้นสู่ถนนหมายเลข202มุ่งหน้าอำเภอบัวใหญ่นะครับ เมียหิวข้าว เดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวกันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเดินทางต่อเอาละครับ ออกจากบ้านยังไม่ทันไรเลยครับ ฝนตกซะแล้วครับพบกับพระเอกของเราวันนี้ในวันที่ฝนตกนั่นก็คือ ที่ปัดน้ำฝนนะครับเราจะเห็นเข้ากล้อง สถานีตำรวจภูธรวังตะเข้ อะไร <laughs> ดูมัน
มึงชอบใช่ไหม
<laughs> ตั้นหมาตั้นเป็นหมาแก่ที่ไม่ค่อยได้อยู่กับใครนะครับ กว่าจะเข้าบ้านครูอันได้นี่ ต้องผ่านอีตันให้ได้ก่อน เข้าตัวอำเภอหนองบัวระเวนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ ครับสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับจะอยู่ซอยตรงนี้ซอยเซเว่นนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไป ดูซิมีที่จอดไหมวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวไก่นายดำ มาต้องได้กินนะครับใครจะมาที่นี่ แนะนำ
เต็มตัวจะลงด้วยนะ
ด้านรออยู่บนรถก่อนนะไปกินข้าว ใจ
Okay.
ต้อง
สั่งแล้ว
จะเยอะมากในวันปกติคือคนทำงานเขามากินข้าวเที่ยงกัน แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เรามา 11:30 นะครับใช่ 11:30 มาแล้ว นี่นะครับ น่ากินมาก
หิวเก็บก่อนนะ
อะไรก็ตามอย่าให้มนุษย์เมียหิวนะครับ ข้างหน้าเราก็เป็นสี่แยกหนองบัวระเวนะครับเลี้ยวขวาจะออกไปที่อำเภอจตุรัสได้นะครับตรงไปเข้าตัวเมืองนะครับ225ตัดกับถนนหมายเลข อะไร ไม่รู้สี่แยกหนองบัวระเวมาไม่นานนะครับก็จะเจอกับ วัดหลวงปู่จือนะครับ วัดเขาตะเงาะหรือวัดเขาอุดมพรนะครับ ก็กำลังเข้าเขตอำเภอบ้านเข้านะครับก็มีการก่อสร้างทางนะครับตอนนี้ขยาย ถนน นะครับ บวกกับฝนตกหนักนะครับรอบเปลี่ยนหมู่เข้าท่วมนะครับท่วมสูงเลยเลี้ยวขวาข้างหน้าครับ เส้นทางหลักเข้าตัวอำเภอบ้านเข้าหรือจะลัดไปอำเภอเนินสง่า อำเภอจตุรัสก็ได้นะครับเรียบร้อยครับ ออกจาก ท่าโป่งผ่านหนองบัวระเวถึงบ้านเข้า ฝนตกหนักเลยครับทีนี้ และแล้วท่าอีเน่าก็ได้ออกปฏิบัติการครับ นี่คือท่าอีเน่าครับ คนอะไรติดผ้าเน่ารีบเดินทางออกจากพื้นที่ก่อนเพราะว่า ถ้าฝนตกแบบนี้มันยังน้ำไม่รวมนะครับถ้าน้ำรวมเมื่อไหร่มันอาจจะไหลท่วมทางครับ
โอ้รวมแล้วเนี่ย
น้ำกำลังจะรวมแล้วครับ
ร่องมรสุมพัดผ่าน ไม่ใช่ร่องมรสุมพาดผ่าน ต่อเนื่อง เฝ้าระวังฝนตกหนัก
อยู่ในถนนเข้าชัยภูมิแล้ว เขตอำเภอเมืองแล้วเราก็จะเลี้ยวขวาที่แยกชุมชนบ้านขี้เหล็กนะครับเป็นบายพาส เป็นถนนเลี่ยงเมืองนะครับ จากจุดนี้นะครับเราจะไปตัดทะเนศ ถนนหมายเลขจากจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ
ไม่ได้ค่ะ
ไปตัดกับถนนหมายเลข201นะครับที่บริเวณแยกโรบินสันนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ถึงสี่แยกโรงต้มนะครับตรงไปไปขอนแก่นเลี้ยวซ้ายเข้าชัยภูมิ เลี้ยวขวาไปจังหวัดนครราชสีมาจุดตัดของเส้นหมายเลข201และ202นะครับ เราก็จะเลี้ยวขวาแวบนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลข220 220มาจากไหน202นะครับ ก็สำหรับการเดินทางวันนี้นะครับ ก็จะเห็นแต่วิวหน้ารถนะครับเพราะเปิดถ่ายด้านข้างไม่ได้ ฝนตกตลอดทางนะครับ นี่ไม่กล้องไอ้ <laughs> เล่นกับหมาครับ ก็ข้างหน้าก็จะเป็นบ้านลาดนะครับ แยกบ้านลาด เลี้ยวซ้ายอำเภอคอนสวรรค์ตรงไปอำเภอศรีดาหรืออำเภอบัวใหญ่ได้นะครับสามแยกบ้านลาด นะครับตัดกับเส้นหมายเลข 2054 เราก็จะเข้าเขตอำเภอแก้งสนามนางนะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่จังหวัดชัยภูมินะครับ เราจะข้ามสะพานนี้ไปก่อนสะพานข้ามแม่น้ำชีนะครับน้ำเต็ม
อุ้ยน้ำเยอะมากเลย
มีเมียวเยอะเลย
โอ้ยปลายทางแต่เฮาต้นทางกะประมาณนี้แหละ
ครับก็เข้าสู่เขตอำเภอแก้งสนามนางขวาเราสามารถไปอำเภอบ้านเหลื่อมนะครับ ตรงไปอำเภอบัวใหญ่ เป็นจุดตัดของถนนหมายเลข 202 และ ถนนหมายเลข อะไรเนี่ย
อะไรไม่รู้
วังขนายแถวนี้มีโรงงานน้ำตาลนะครับ ของอำเภอแก้งสนามนาง ฤดูนี้จะมีรถอ้อยวิ่งเต็มเลย ข้างหน้านะครับ ก็เป็นแยกโคกศรีนะครับ บ้านโคกศรี เลี้ยวซ้ายไปขอนแก่นอำเภอพลนะครับ เลี้ยวขวาไปอำเภอคง จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นจุดตัดของถนน หมายเลข 202 กับ 2246 นะครับ แล้วก็เข้าสู่เขตอำเภอบัวใหญ่นะครับ แล้วก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับ ก็จะพาไปเที่ยวในอำเภอบัวใหญ่นะครับของกินเยอะ อำเภอบัวใหญ่ของกินเยอะ ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้การเดินทางในวันที่ฝนตกหนักนะครับใช้คำว่าหนักด้วยใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ มาเน่ามาเน่ามาเน่า คนอะไรคิดมาเน่า